มาพบมาเจอมาเจอกับช่องนัยโพธินะ เดี๋ยวทำหน้าต่างตัวนี้นะท่านทำเสร็จแล้วล่ะเหลือยิงแผ่นใส่กรอบหน้าต่างนะครับก็ทำที่เปิดค้างเอาไว้ได้แล้วก็ล็อกนะก็จบนะท่านบานสไลด์นะท่านบานสไลด์นี่ลืมเอาเหล็กมาด้วยนะลืมไปว่าเหล็กเราหมดแล้วทุกท่านเหล็กเส้นเล็กๆนี่หมดแล้วพี่น้องเอ้ยว่าสิเฮ็ดบานสไลด์มื้อนี้ว่าจะทำให้มันเสร็จทีเดียวนะเดี๋ยวทำประตูหน้าต่างตรงนี้เสร็จเดี๋ยวค่อยไปทำตัวอื่น เดี๋ยว เดี๋ยวหน้าต่างตัวนี้เนี่ยจะทำลูกกรงให้เผื่อมีคนปีนหน้าต่างอันนี้เข้าเนาะป้านงเนาะเอาเอาอยู่บ่อันลูกกรงนะเอาอยู่เนาะเผื่อเนาะเผื่อมีคนปีนหน้าต่างนี่เนาะเออหรือมีมีอยู่บ่คนปีนนะบ่เคยมี ตอนที่ไม่มีประตูนอนแบบโล่งๆไม่เคยมีใครมาหาเลย ไม่มี เอาเอาแบบเพื่อความสบายใจเนาะเฮ็ดจ้ะเนาะเออเพราะว่าป้านงบอกว่าไม่มีใครมาหรอกว่ะแต่แต่ก็อ่าเอฟเดี๋ยว เอฟ ซี ว่ามันมันสีแบบอันตราย แต่จริงๆอ่ะตรงตรงนี้เนี่ยมันมันปีนไม่ได้อยู่แล้วนะท่านมันมันปีนมันปีนนี่คือต้องมีบันไดมาเนาะเอา เอฟ ซี ลองดู สมมุติมีคนสิปีนหาเจ้านี่ ปีนที่ไหนเนาะบัดนี้ <laughs> ก็สิก็สิยากอยู่เลยพี่น้องเลยมันมันน่าจะต้องมีบันไดหรือเปล่า ถ้าจะปีนอ่ะนะแต่ว่าเพื่อความสบายใจเดี๋ยวจะใส่ลูกกรงให้ เออเอาใส่ลูกกรงด้านในให้ แต่มันจะเสียอย่างหนึ่งเลยพอใส่ลูกกรงแล้วมันสิเกะกะในจังน้อยเวลาเขาเปิดหน้าต่างอะนะเออ แล้วเขาเปิดหน้าต่างมันก็สิเกะกะเฮาจังน้อย แต่บ่เป็นหยังเพื่อความแบบเผื่อเพื่อนอยากนอนเปิดหน้าต่างแบบสบายใจบ่ต้องมีไผปีนนะนะเออ ลูกกรงก็จะเอาเหล็กเส้นเล็ก ๆ เราเนี่ยมามาถักเอาทุกท่านถักด้านในทำเป็นตะแกรงนะสักสามเส้นเนาะหนึ่งสองเอาสี่เส้นแล้วกันเออทีๆหน่อย ประมาณแบบคนลอดไม่ได้นะเออสี่เส้นแล้วกัน ยิงใส่ไม้ด้านในเลยทุกท่าน อืมเอาเดี๋ยวใส่ลูกกรงให้ประตู เสร็จแล้ว ลองเข้าไปดูสิไปลองอะไรคืออยู่บ่ลองเบิ้งประประตูคืนนี้ได้ได้ล็อกแท้ละ
รักแท้เนาะ
เออ ส่วนหน้าต่างตัวนี้ก็ได้ล็อก
ไม่ล็อก
ได้ล็อกเหมือนกัน
งั้นก็
ประตูเนี่ยใส่นี่ล็อกให้แล้ว เหลือหน้าต่าง เดี๋ยวหน้าต่างก็ล็อกให้ เออ
ข้างใน
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปด้วย
ข้างใน
เออเอาเออเวลานอนกลางคืนก็ไหน ล็อกเลย
นี่
นั่นดีแล้วบัดนี้
เรียบร้อย แน่น
ครับ อืมได้การ
อืมการ
เวลาไปธุระข้างนอก
สวยงาม
นี่เอาออกไปเบิ่งดู
ล็อกเลยกุญแจ
สมมุติว่าเฮาสิไปข้างนอก ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายกะ เอา
เราไปอยู่บ้าน
เออ เวลาไม่อยู่บ้าน
จ้ะ
เออ
ขึ้นนี่
นี่ล็อกเอากุญแจมาใส่นี่ อันนี้ผมทำลายหัวน็อตให้แล้วนี่
จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวมีคนเอามาไข
ขัน จ้ะขัน
เออ เดี๋ยวเขามาเอาไขควงอะไรมาขันก็เลยจี้เอาออกให้เลย
จ้ะ
เออ กุญแจมาล็อก
เรียบร้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวหากุญแจมาให้ เออ เดี๋ยวไปกุสุมานมืออื่นมือฮื้อเนี่ยเดี๋ยวสิซื้อกุญแจมาให้
สบาย
เวลามีของมีค่ายังก็ไว้ในนั้นแหละ
สบายเลยเนาะ
แล้วทีนี้ เอฟ ซี เป็นห่วงตรงนี้ได้บัดนี้ได้ ถ้าสมมติว่าป้านงไม่อยู่เนี่ยเขาเป็นห่วงว่าตู้เย็นเจ้าจะหายบัดนี้
ไม่หายหรอกไม่มีอะไรสมบัติไม่มีอะไรสมบัติไม่มีอะไร
ฮะ เขาย่านมีโจรมาอุ้มตู้เย็นไปอ่ะนะ
ไม่ไม่ ไม่มีหรอก
ฮะ
ไม่มี
เอาเอาตู้เย็นเข้าไปข้างในบ่ เอาไว้นี่บ่
วันนี้แหละแต่มันกลัวมันร้อน
มันมันมันจะหายไหมตู้เย็นนะ
ไม่หายจ้ะ
เออ
กลัวมันร้อนในหน้าร้อนเนาะ
ตู้เย็นเพิ่นก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ไม่มีอะไรสมบัติไม่มีอะไร
เออ
ไม่ใครมากินอะไรในตู้เย็นหรอก
อันมันมันบ่เคยหายมันว่าตู้เย็นนี่เนาะ
ไม่เคยไม่เคย
<laughs>
คงไม่หายหรอกตู้เย็นนะเพราะว่ามันไปยาก
เออ
มันจะยากหน่อยนึงตู้เย็น
อืม เอาส่วนอันสายไฟระโยงระยางนี่เด้
ขอบคุณมากที่ที่ที่เป็นห่วงที่เป็นห่วงว่าตู้เย็นจะหาย
เออ ตู้เย็นไม่หายเนาะสรุป
คงไม่หายจ้ะ คงไม่หายหรอกเนาะ
ถ้าถ้าถ้ากลัวหายคือเฮายกไว้นี่ก็ได้นี่ ยกยกไว้แจ้นี่ก็ได้นี่
คงไม่หายหรอก
ถ้าถ้ากลัวหายนะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันโล่งดีนะ
มันมีของอยู่นะ
อะ
เจ้าของขึ้นมาอีกเยอะแยะเลย
อ๋อมีของด้วยเนาะ
มันมีกระต๊อบน้อยหน่อย
อ๋อมีของด้วย สรุปตู้เย็นไว้นี่
จ้ะ
เออแต่ว่าตู้เย็นเนี่ยกลัวไม่กลัวหาย
เพราะว่า
เอาไว้นี่ แต่ ทีวีเสียแล้วกลัวหาย
ข้างใน
<laughs> ทีวีเสียเอาไว้ข้างใน ตู้เย็นปกติไว้ข้างนอก เออเอา นี่นะทุกท่าน แล้วก็ ตรงนี้นี่ อ่าแอมฝาไหม
ทำแอบก็โล่งนะ
ฮะ
มันโล่งเนาะ
แอมฝาเนาะ
เราทำกับข้าวมันโล่งดีนะ
นี่อันอันตัวนี้นะ อันอันเดี๋ยวจะเอาไม้ฝาเนี่ยมาแอมแทนแทน
ใช้แค่สี
แทนสังกะสีมันยันดำบ่ ไม่ไหน
ไม่ ถ้า ถ้าแอบใช้สีมันก็มืดนะ
เอ่อไม้ฝาเลย
ไม่ฟ้า
เอาแอมไม้ฝาเนาะ
จ้ะ
อืมเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาไม้ฝาเนี่ยมาแอมด้านข้างนี่ให้ เออด้านข้างเอาเอาไว้ง่ายเป็น สังกะสีเนี่ยเราถอดออก แล้วเอาไม้ฝามาแอมแทน แต่แต่ว่าเราจะ เหลือไว้ให้แบบ
โล่ง
เหลือเหลือทั้งเทิงไว้ประมาณเนี้ยเพื่อเพื่อเวลาก่อกับข้าว
สว่าง
ก่อไฟก่อหยังแล้วมันมันมันสี เอ่อมันสีบระบาย เนาะ แอมประมาณแบบ เลยหัวจังน้อยเนาะ ถ้าถ้าเราแอมเตี้ยเกินเดี๋ยวฝนสาดเนาะ เออ โอเคเดี๋ยวสั่งซื้อไม้ไม้ฝามาเพิ่มนะเอามาแอมด้านข้างนี้ ด้านข้างนี้แล้วก็แจพุ่น เนาะ เออส่วนอันนี้เราก็ตีออกเลย
เอาเลยตัวนั่นนะ
เออ ตีออกแล้วก็ ทำระแนงตัวนี้เนาะไม้ระแนงที่มีอยู่แล้วนี้เนาะ เอามาเฮ็ดเป็นลูกกรงมาพี่
อันนี้ก็จะกันนี่ก็จะโลดเลยล่ะ
เออ
หายหมดแล้วขาเลย
หรือยังไง อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมลองอัน สอบถามผู้ใหญ่ใจดีดูก่อนนะท่านพอดีว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากให้ทำตัวนี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะท่านไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองลองลองเดี๋ยวโทรถามเพิ่นก่อนเย็นนี้ ว่าใช่หรือเปล่าที่ที่ผมพูดนี่ ว่าตรงนี้เป็นไม้ฝานี่ ตอนแรกนะผมว่าจะเอาแผ่นสังกะสีนี่แหละใส่ ใส่แบบนี้แหละ
แบบเดิม
เออตรงตรงนั้นมันผุก็เลยต่อตอกออกแต่ว่าเสียเอาอันใหม่มาใส่แทน เออ แบบเดิมตอนแรกนะ แล้วทีนี้อันผู้ใหญ่ใจะดีน่าจะอยากให้แอมไม้ฝาด้วยละมั้งแต่ถ้าแอมไม้ฝาเนี่ย มันมันมันก็ดีมันก็สวยนะท่านแต่ว่ามันก็อย่างว่า มันไปโดนควันไฟแล้วมันเสียดายของด้วยนะวันนี้เนาะ นะก็คือสิบ่ปานใดเนาะบ่ค่อยได้หุงดอกเนาะเขาอยู่นี่เนาะ
ไป
เอออาจหุงหุงเฉพาะตอนหน้าฝนใช่ไหม
แต่พวก จ้ะ
ตัวนี้นะ
จ้ะ
หน้าฝนเนี่ยค่อยมาขึ้นมาทำข้างบน ส่วนหน้าแล้งเนี่ยลงไปทำข้างล่าง
ข้างล่างมันไม่เคยทำเลยตามนั่นแหละ
เออ
ตามรอบบ้านนั่นแหละ
เออแต่ แต่ช่วงอันนี้คือจริงๆเนี่ยคือครัวนะจริงๆนะ อันนี้คือเป็นครัว
ครัวจ้ะ
เออแต่ว่าช่วงหน้าแล้งเนี่ยสิลงไปข้างล่าง ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะขึ้นมาข้างบน อืม เอา เดี๋ยวจะแอมให้ เดี๋ยวดูก่อนเด้อว่าไม่รู้จะแอมยังไงเดี๋ยวไปถามผู้ใหญ่ใจะดีดูก่อนว่าใช่ไหมอย่างที่ผมพูดเนี่ยก็คือเอาไม้ฝาตีขึ้นมาเลยเลยเลยแผ่นนี้จักหน้อยให้มันเหลือช่องระบายอากาศนิดนึงเผื่อ ทำกับข้าวก่อไฟเดี๋ยวมันควันมันสิเข้าบ้านคันเฮาแอมเบิดอะนะ คันเฮาแอมชนนี่เลยควันมันสิเข้าบ้านบัดนี้ ให้เฮาเหลือช่องไว้นิดนึงแต่ว่าจะไม่เหลือไว้เยอะ เหลือไว้นิดนึงถ้าเหลือเยอะแบบนี้เดี๋ยวฝนมามันสิสาด เออ เอาแบบนั้นเนาะ เออเอาถือว่าเป็นบุญของ ป้านงแล้วกันนะที่มีผู้ใหญ่ใจดีเป็นห่วงหลาย พี่น้องเอ้ย ดีใจอยู่บ่
ใจค่ะ
เออ เอาเอาแบบนั้นเนาะ ตรงนี้ก็เป็นลูกกรง ลูกกรงที่มีอยู่แล้วนี่แหละนะตัวนี้แหละ เอามา เฮ็ดเรียงงามได้บ่นี่ได้ปานบ้านรูบ่ได้บ่นี่ได้
นักดาวเลยเนาะ
เออ อ่ะมันมันเหมือนบ้านของเราเพราะว่าโครงสร้างของบ้านบ้านของเจ้าเนี่ยมัน มันโอเคทุกอย่างยกเว้นเสาเลยล่ะ มันโครงสร้างเพิ่นดีหมดยกเว้นเสามันบ่ตรงสำนั่นละ เออ โครงสร้างดี โครงสร้างบ้านดีแล้วก็อันหลังคาเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ผุได้พี่น้องก็ตัวนี้นะยังใหม่อยู่พวกนี้นะเออมันผุแค่มองครัว
เพราะว่าเป็นสังกะสีเก่า
อืมอ๋อครัวนี่คือสังกะสีเก่าที่มาแอมนะ
สังกะสีเปื่อยอยู่แล้วจ้ะ
อ๋อตั้งแต่แรกอยู่แล้วอ๋อนึกว่าพร้อมกันกับตัวนี้วะ
จ้ะ ไม่ไม่มันเปื่อยอยู่แล้ว
อ๋อสังกะสีเก่าแล้วมาใส่ตั้งแต่ที่แรกแล้ว
เปื่อยเรื่อยๆเปื่อยเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆ
อ๋อมันก็เลยเปื่อยกันไปหนาเลยบัดที่นี่ก็คือสิอยู่ได้พร้อมกันกว่าตัวนี้แล้วเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะจ้ะพร้อมกันนั่นแหละ
เออน่าสิเปื่อยพร้อมกันเลยอีกพุ่นละร้อยปีพุ่นละบัดนี้
ตุยนั่นแหละเนาะ
เออคงสิบ่เหลือแล้วล่ะฮอดร้อยปีนะมันคือสิมันคือสิบ่เปื่อยภายในระยะอันสามสิบสี่สิบปีนั่นละมั้ง
มันเป็นสังกะสีเก่าอยู่แล้วเพราะว่า
เออ
แล้วก็เก่าไปเรื่อยๆเก่าไปเรื่อยๆ
ถ้าถ้าเอาสังกะสีเก่ามามามุงมันก็คือว่าละถึก
ก็เปื่อยไปเรื่อยๆ
มันก็เปื่อย อันนี้มันสังกะสีใหม่แล้วก็ไข่ดอกบัดนี้สิบ่มีปัญหาดอก
เก่าเพื่อนพวกนี้แหละเนี่ยเก่าพร้อมกันพวกนี้แหละ
อืม
เพราะ
เออ
เพราะว่าตัวนี้เถียงนี้ละมะเราลื้อมาไงลื้อมาแล้วเปลี่ยนแค่สังกะสีสังกะสีพวกนี้ก็เอามาแอบตรงนี้
อ๋อ อืม
เถียงนี้เป็นเถียงเก่าอยู่แล้ว
อืม
แต่พ่อทำหนู
อืม
แต่มันอยู่ทางนู้นมาก่อนแล้วก็ก็ย้ายไปอยู่ตรงนี้ก็เสาก็เสาเก่าที่พ่อทำ
เอออ่ะเดี๋ยวไปถามผู้ใหญ่ใจดีก่อนเด้อว่าแม่นบ่ให้ให้เพิ่นให้แอมบ่หรือใดคันเพิ่นบ่ได้ให้ให้แอมเฮากะ
สังกะสีเหมือนเดิมจ้ะสังกะสี
สังกะสีคือเก่าเอาเอาเลือกเอาอันใหม่มาใส่แทน
จ้ะ
เออแต่ถ้าเพิ่นบอกว่าแอมก็แอม
จ้ะ
เออแล้วก็ทำเจ้าของเงินพุ่นละเพิ่นว่าอันใดก็เอานั่นละเนาะ
จ้ะ
เออเพราะว่าถ้าถ้าแอมตรงนั้นเราก็เดี๋ยวสั่งไม้ฝาเพิ่มอีกน่าจะอ่าฝั่งนี้สองมัดฝั่งนี้สองมัดฝั่งนี้สองมัดก็น่าจะอีกหกมัดนะท่านสั่งมาอีกหกมัดแอมทีนี้มันมันจะไม่มีโครงสังกะสีเลยเด้มันจะเป็นบ้านใหม่ทั้งหลังเลยบัดนี้มันจะเป็นหลังใหม่เลยมันจะไม่มีแบบ
สังกะสี
เออทายใจใดมันก็สิบ่บ่บ่น่าเกลียดบัดนี้มันสิงามหมดเลยบัดนี้
มันมันทำบ้านใหม่
เออ มันมันจะมันจะออกแนวหรูๆเลยบัดนี้เพราะว่าเรามีมีอันไม้ฝาอยู่แจ้นี่แล้วมันแนมมานี่มันเป็นลูกกรงแนวนี้ได้บัดนี้ได้นี่ลูกกรงบัดลูกกรงเพิ่นอันนี้มาแล้วนะพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดมามาตรฐานแล้วเออเป็นลูกกรงอย่างสวยเลยบ่แม่นไม้ตัดสี่เหลี่ยมซื่อๆเด้เพิ่นอันนี้อย่างดีนี่เออลูกกรงตัวนี้นะก็ยาวมานี่เลยเนาะลูกกรงหรือว่าจะปิดทึบเลยบ่ทึบบ่ได้เลยเนาะมันก็บ่แม่นมันก็บ่มีชานเฮือนเด้เนาะมันก็ไม่ดูไม่เหมือนบ้านเด้เนาะ
ลูกกองยาวเลยเนาะ
เออหมายถึงถ้าถ้าปิดทึบข้างหน้าเนี่ยมันก็ดูไม่ใช่นะเออเพราะว่าปกติบ้านมันต้องมีชานบ้านเออมันต้องมีชานบ้านเขาปิดทึบเนี่ยเป็นห้องเลยมันก็มืดเลยได้บ่เนี่ย
มืด
มืดตึ๊บเลยเลยอ่านี่เป็นห้องซะส่วนข้างหน้านี่ก็ไว้เป็นชานบ้านซะเนาะแล้วก็ทำเป็นบันไดอันใหม่อยู่ตรงนี้เออบันไดอันใหม่อยู่ตรงนี้อืมตรงนี้บ่ฮู้ว่าสิได้ตัดถิ่มบ่หรือว่าสิเฮ็ดจังใดเบิ่งซะก่อน
นี่ทั้งนี้นี่ทำสวยมากเลยเนี่ย
เออ ยังไม่ได้ทาสีว่าจะทาสีอยู่ เออกรอบมันยังไม่ได้ทาสีเอาสีมาพิษ อืมจะเลยอันนี้ไหม เดี๋ยวยังว่ากัน แต่บัดนี้กาจีเหมือนเป็นบ้านหลังใหม่เลยทุกท่าน จะไม่มีสังกะสีมาแอมมามัดมาให้บังให้บัด อันนี้ทัศนียภาพมันดูไม่ดีแล้วบัดนี้เด้ เออ ลูกกรงมาเลี้ยงมากก็งามเลยแล้วบัดนี้ เออเอา ส่วน ไม้นี่อาจจะ เล็กเอาเล็กทำเป็น ตัวถักลูกกรง เออเพราะว่าเอาไม้นี่มันต้องได้ซอยไม้นะเราไม่มีเลื่อยนะท่าน เลื่อยเราคงจะไม่ไหวนะถ้าเอาไปซอยไม้นี่ เออ เอาเอาแบบนั้นละเดี๋ยวไปทำข้างในต่อ ทำหน้าต่างบัดนี้ หน้าต่างเพิ่นก็เอาสีเดียวกันนะพี่น้องเอ้ยหน้าต่างก็ได้ ประตูคืนนี้ก็นอนล็อกเลย ล็อกแล้วก็สบายบัดนี้
สบายเนาะ
เออ ประตูไม่มีตกไม่มีบวมเพราะว่ามันเป็นประตูเหล็ก ถ้าเป็นประตูไม้มันจะบวมตาม ความชื้นเวลามีฝนตกมันก็จะบวม อืมมันจะชื้นอากาศชื้นมันก็จะบวมหดตัวอยู่นั่นแหละ นี่ประตูโครงเหล็กมันดี ดีตรงที่มันเบา และไม่บวม เออ โอ้แม่งโทรทัศน์นี่เฮาต้อง ง่ายแล้วบัดนี้ง่ายมัน ไว้เจพุ่นจังน้อยยกไว้อยู่บ่
ไหว
เออเอา มีโทรทัศน์กับวิทยุน้อยโทรทัศน์มันเบิ่งบ่ได้แล้วล่ะ เออง่ายเอาไว้นั่นเลยบัดนี้
ข้างนอกก็เต็มเลย
เออ อ่ะโอเคทุกท่าน เดี๋ยวเตรียมลุยงานอันนี้บอกพัดลมที่ใส่ชุมือนี่
จ้า
เออมันยังหมุนอยู่เนาะ
หมุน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 ดี
หมุนอยู่เออเอา
หมุนดีอยู่ หมุนดีอยู่
โอเคทุกท่านเดี๋ยวมาลุยตรงนี้นะท่าน